สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาเจ้ามาเบิ่งเห็ดเด้อแต่ก็พ้อมาแล้วแหละ ก็มาเบิ่งซื่อๆบ่ว่าสิได้เก็บหรือเปล่าหาดอกแง่มันได้บ่ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะไปเนี่ยพี่น้องมึงเด้อมึงเด้อกำลังขึ้นเห็ดแรกของปี 2021ป้าดพี่น้องเอ้ย งามคักพี่น้องงามคักเบิ่งดอกนี้เด้อพี่น้องดอกนี้ใช่ล่ะ เนี่ยดอกเนี่ยป้าดงามคักพี่น้องปุ่น แม่นมาเลยพี่น้องเอ้ย <coughs> แต่เกิดมันกำลังขึ้นพี่น้องตุปุติปิอยู่ โอ้ยหลายคักพี่น้อง ปุ่น ปุ่นน่ะ แถบนี่แม่นหมดเลยพี่น้องเลยปุ่นน่ะเหลืองๆปุ่นน่ะเบ้ย หลายพี่น้องหลายหลายหลายกำลังขึ้นมา เห็ดของปี 2021 พี่น้องเอ้ยหลายคัก ตุปุติปินี่ นี่ดอกไงก็มูนี่ เห็นนั่นเคยว่าพี่น้องนี่ แม่นบ่เลยพี่น้องไอ้แถบนี่แม่นบ่เลยพี่น้อง แม่นบ่เลยแถบนี่ เงา เป็น พี่น้อง เห็ดกำลังเริ่มออกแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังงามๆเนี่ย เปาะไอ้แปะอยู่ดอกนิดหน่อยนี่กำลังแซ่บนี่ คักแซ่บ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  นี่ให้ไหลให้ไหลเห็ดผึ่งดำ เห็ดผึ่งดำ พี่น้องเอ้ย ทำนี่ก็พอละ ทำนี่ก็พอแล้วทำนี่ก็พอแล้ว กำลังแสบเลยพี่น้องเอ้ยกำลังแสบเลย พี่น้อง ได้เห็ดแล้วก็หาผักติ๋วตัวบาทนี่ ขาดสมมาได้แกงเห็ดใส่ผักติ๋วนี่ มันเป็นใบลักษณะที่เด้อพี่น้องเด้อ เขาเอิ้นเขาพาเอิ้นเนาะพี่เขาพาเอิ้นว่าเป็นผักเปรี้ยวเอาไปแกงใส่มันก็จะเปรี้ยว ถ้าเราไม่ต้องการใส่มะขาม เราก็เอาผักเปรี้ยวนี่แหละไปใส่แกงเห็ดเฮา ได้เห็ดแล้วก็หาผักเปรี้ยวตัวบาทนี่ เนี่ยพี่น้องหน้าตา พี่น้อง เห็ดกำลังเริ่มออกพี่น้องเอ้ยกำลังหลาย แต่กับพันเดี๋ยวพ่อเก็บขักก็ได้อยู่เนี่ย พ่อเอาปล่อยเปะอยู่พี่น้อง จำนี่แหละกำลังเสียบเข้าไป จะไม่ได้ดอกไงหรอกแต่กำลังเกิดผักอยู่เนี่ยไฮไลท์ไฮไลท์ก็คืออันตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ยเห็ดผึ่งดำ ได้มาดอกหนึ่ง กำลังเกิดเนี่ย ไฮ จำนี่ก็เอาละ เห็ดแรกของปีกำลังออกกัน ผักติ๋วก็ได้แล้ว เห็ดก็ได้แล้ว หมอหน่อยๆพ่อเจาะไอ้แตะ ต้มฮ้อนๆสดกับใบดังโกโก้คือสิแซ่บพี่น้องเอ้ย เห็ดปีแหละ เห็ดแรกของปีเนี่ยโอ้ย ไปพี่น้องอย่าเว้าดุน ไปหาต้มเห็ดฮ้อนๆสดกันไป น้องเดือดแล้ว ลงไป กะปิข้างข้าว ล้างแล้วทำความสะอาดแล้วต้มฆ่าเชื้อแล้วลงไป แซ่บ โอ้ยลืม ผักติ๋วฝรั่งม้วนลงไปกับใหญ่ๆรสชาติ ให้มันเปรี้ยวมันเผ็ดสะใจไปเลย มาพี่น้องแล้วแล้ว แล้วแล้วก็ โซยตัวบาทเนี่ย ต้มเห็ดเหลืองเห็ดผึ้งแดง เห็ดผึ้งดำ ใส่ ผักเปรี้ยวฝรั่ง สดเบิ้งบาทเนี่ย นี่พี่น้อง โอ้ ใส่ได้ใส่ได้ เห็ดผึ้งแดงเห็ดผึ้งดำเนาะ โอ้ ทำไงพี่น้อง ฟิน ฟินกับพี่น้องเอ้ย ฟินฟิน แซ่บ มา คำพี่น้อง มาคำ ขึ้นแต่ใจขนาด แรก โอ้ยพี่น้องเอ้ย มีแฮง โอ้ย แซ่บคักพี่น้อง ค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้พี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยพี่น้องเด้อ แล้วก็ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่น้อง แซ่บ ฟิน โอ้ยหลาย ค่ะ สวัสดีค่ะ